สวัสดีครับอยู่ช่อง Tik_zigma นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องถึงที่ไปสะพานลาวมานะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูด้วยว่าออฟโรดคันนี้คันน้ำเงินเนี่ย มีอะไรบ้างที่พัฒนาไปนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วเรื่องคลิปนี้นะครับ ว่าจากคลิปนั้นนะมีอะไรที่พัฒนาบ้างนะที่เคยบอกไว้ในคลิปก็อาจจะยังไม่หมดเท่าที่สัญญานะครับก็คือพวกกันชนเงี้ยก็ยังไม่ได้ทำก็คือเอาของเดิมไปตัดให้มันสั้นนะครับ ก็ อันดับแรกเลย ออฟโรดของผมเนี่ยก็คือที่มีพัฒนาแน่ๆคือจะเป็นสปริงนะครับทำสีสปริงใหม่ แล้วก็สีกันชักก็ทำใหม่ แล้วก็โช้คก็ไปปรับ rebound ใหม่ผมก็จะมาถ่ายดูด้วยว่าตอนนี้ออฟโรดเนี่ยสภาพตอนนี้เป็นยังไงมั่งมีอะไรเปลี่ยนมั่งก็ ล่าสุดก็มียกคลัตช์เปลี่ยนเฟืองหลัง เพราะว่าตอนมันเข้าก็จะมีเฟืองหลังที่มันแตกไปตอนแรกอะแตกแค่ลูกเดียวนะแล้วก็พอกลับมาบ้านมารื้อดูอ้าวแตกอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยนี่รูปนี้ ก็ อาจจะเป็นที่เดือยหมูนะรอบที่สองอะเพราะว่ารอบแรกอาจจะเป็นเพราะแบบเย่อแรงไปหน่อยอย่างเงี้ยตอนขึ้นเนินบ่อที่สองนะครับขึ้นมันจะเป็นเนินชันๆเลยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอสุดเนินปุ๊บอะผมมาเติมแรงมากจนตูดอะมันขวางแล้วข้างหน้าเนี่ยมีต้นไม้ นะครับก็ทำให้ผมเนี่ยจะหักขวาผมก็คือเบิ้ลๆแล้วก็ออกอะรอบแรกอะมันไม่ออกก็เลยเบิ้ลหนักกว่าเดิมแล้วก็ชักคลัตช์มาเช็คเฟือง อ้าวมันแตกอีกแล้ว ก็เลยต้อง เปลี่ยนใหม่เลยทีนี้ก็ยกอันใหม่ที่ซื้อมาครับมีเปลี่ยนก็คือแหนบ มีเปลี่ยนอีกอย่างคือแหนบหลังแหนบหลังก็ไปเอาแหนบบรรทุก ออกแผ่นหนึ่งครับมันก็จะนิ่มลงมาหน่อยหนึ่งเพราะตอนเนี้ยคือรถอะมันแข็งใช่ไหมเพราะหน้ามันเป็นสปริงหน้ามันดีแล้วแต่ทีเนี้ยหลังด้วยความที่มันเป็นแหนบอะเวลาขับเนี้ยขึ้นสะพานเนี้ยบางทีมันจะดีดหลังขึ้นมาทำให้หลังเสียได้นะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยบางอย่าง อีกอย่างหนึ่งคือมอเตอร์เนี่ยคือที่ขั้วมันจะเป็นเหมือนซูเปอร์ลีนนะครับมันจะเป็นแบบพลาสติกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แบบนี้ครับ มันทำให้มันละลายเพราะไฟ วินผมเนี่ยเป็น24โวลต์นะครับ พอมันไฟมันเยอะเนี่ยพอมันเล่นหนักๆมากๆเนี่ยคือมันจะมีแบบมันจะละลายแล้วแต่มันไม่เป็นไรนะเราแค่ต้องไข น็อตเบอร์13มาไขกดลงไปครับ ก็กลับมาก็เลยไปซื้อไอ้แมกกาไลท์ครับที่มันเป็นแผ่นๆไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแมกกาไลท์หรือเปล่าไอ้ที่เป็นไม้กลมๆก็ที่บ้านมีเครื่องกลึงใช่ไหมผมก็เอามากลึงเอามาปาดให้ได้ขนาดนะครับแล้วก็เจาะ อะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่ในขั้วกลับลงไป แล้วก็จะลองใช้ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่า เพื่อนพ่อเขาว่าบอกนะครับว่าเขาก็ใช้ได้เขาก็ใช้อยู่นะครับ มัน น่าจะแข็งกว่านะมันน่าจะไม่ละลาย แล้วก็ไอ้เนี่ยครับที่คล้องหูเชือกข้างหน้าเนี่ยคือมันแตกใช่ไหม ผม คือตอนแรกอะใช้ของ J ของ 2J แล้วก็เอามา milling ให้มันยุบได้มากกว่าเดิมทำให้เวลาไอเนี่ย ไอเวลามันดึงลงมากๆอะมันจะไม่ยันใช่ไหมมันจะยันระยะคือมันระยะมันจะเยอะกว่าเดิมนั่นแหละ ในเนี้ยมันแข็ง เสร็จปุ๊บพอเวลาเรากดลงมากๆเนี่ยมันจะแตก บวกกับเวลาเก็บวินอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมีกระชากลงมาด้วยมันก็แตกมันก็ร้าวเดี๋ยวทีนี้เราก็เลยเอาของเคครับคือบ้านผมอะทำพวกเครื่องเค หมดเลยนะครับมีเยอะเลยก็มีเครื่องที่เป็นอะไหล่ก็มีก็ถอดออกมาบางทีรื้อเครื่องเงี้ยขายเขาเอาแต่ short block ท่อนตรงเงี้ยครับไม่เอาเลยเลยแล้วก็ถอดออกมาเลยเหลือเก็บก็เอามาใช้เอามาแปลงเอามา milling เก็บโครงเก็บของให้มันได้เข้ามุมนะครับก็เอามาแปลงแล้วก็เอามาใส่พอทำเสร็จนะครับผมก็เอารถไป test นะก็ดีกว่าเดิมแต่ว่าคลัตช์เนี่ยมันต้องนวดๆก่อนเพราะตอนนี้คลัตช์มันเต้นอยู่ผมก็จะไปถ่ายดูนะครับว่ารถมีอะไรบ้างไป เนี่ยอันดับแรกเนี่ยกันชนเห็นไหมผมก็จะมีแบบ พ่อผมก็จะย่นเอาไว้เนี่ยรูมันก็จะไม่ตรงเดิมแล้วเนาะก็เจาะรูใหม่ แล้วก็ย่นเข้าไปมันก็สั้นอยู่นะอาจจะมองข้างๆก็สั้นอยู่นะ แล้วก็นี่ที่บอกนะครับ ที่บอกว่าทำใหม่เป็นอันนี้นะครับเนี่ยมันจะนิ่ม แล้วมันไม่ต้องมีลิงแล้วเดิมๆมันยุบได้เยอะแล้วดูนะ นี่ก็เชือก ธรรมดาเส้นเก่า มันมีสน็อกเกิลนะนี่ก็เหมือนเดิมนี่ ข้างล่างนี่ดีกว่าล้างมันก็สะอาดนะครับล้างรวบๆสปริงพ่นสีใหม่ครับเป็นสีส้ม แล้วก็คันชัก เอ้ยไม่ใช่คันชักกันเซ ก็พ่นสีส้มนะครับก็มีอย่างที่ทำใหม่ก็จะเป็นแฟรีดนะครับตรงนี้ ตรงกลางนะครับ ทำใหม่ แล้วก็แหนบหลังก็จัดใหม่นะครับเอาแหนบบรรทุกออกเส้นหนึ่ง เอาแหนบบรรทุกออกแผ่นหนึ่งนะครับ มันก็จะนิ่มลงมาหน่อย แล้วก็ นี่ครับแมกกาไลท์ที่บอกนะครับ ก็คือ ตรงนี้ครับ นะ แล้วตรงขั้วแบตนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นี่ ลาย ของเก่าก็จะเป็นอันนี้เดี๋ยวผมถ่ายดูนี่นะ เห็นป่ะ เนี่ย มันมีรอยแตกรอยร้าวอยู่ แล้วมันก็แข็งด้วย บางทีเสียงมันก็ดังเวลาหนีบลง เนี่ยที่เอามากึ่ง เนี่ยเป็นเส้นอย่างเงี้ย น่าจะเรียกว่าแบกกะไลนะ แล้วก็มาเจาะรู เนี่ยกึ่งมาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้ แล้วก็ของเก่าเดี๋ยวให้ดูนี่ของเก่า เห็นไหมมัน เนี่ยมันเป็นซูเปอร์ลีนนะครับ แล้วมันก็ละลาย จริงๆมันไม่มีปัญหาหรอกครับเราก็แค่ ไขเร่งนะ นี่ก็มอเตอร์บาร์ก็รื้อมาเนี่ยของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นซูเปอร์ลีน แต่พอแบกอะไรก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็มอเตอร์นะ ไม่มีอะไรก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จะมีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ไป
มึงจะเดิน น้องไม่มีเครื่องถ่ายวะ โก้บอกสจเลย
มีแล้ว
เอ๊ะ รอบที่แล้วใช่ไหมที่เกิดขึ้นอ่ะ นี่คือแตกเองได้หรอก
เฮ้ยบอกสจเลย เดี๋ยวได้เลย เพราะว่าคุณลมมันนี้โก้ มากกว่าขึ้นแต่ไหน
เรียบร้อยฮะ
ตัวผู้ใหญ่ตัว ไม่มันก็มีสองตัวดิ ตัวแรกพ่อถอดไปไหน
วินไม่เอาอ่ะวินไม่เก็บอ่ะเฮ้ยพอ วินเด้งวินเด้งพอ ติ๊กเกอร์เก็บวินติ๊กเกอร์เก็บวิน
เอาปัดด้วย ปัด
ติ๊กเกอร์พอติ๊กเกอร์พอ คลายวินคลายวิน คลายลมคลายลม เออ คลายลมคลายลมไม่ต้องปล่อยวินบ่อยคลายลมคลายลม เก็บวิน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เนินสจนะครับ ก็เนี่ย ชันมากนะ คนขึ้นเนี่ยแบบเหนื่อยเลยแหละ วินตอนนี้ก็ช่วย จนตอนนี้ วินก็เริ่มล้าๆแต่ว่ามันร้อนๆก็แค่ไขขั้วใหม่ก็ใช้ได้แล้ว แต่กลับไปก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะ มอเตอร์จีก็ปิ้นเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เรากำลังดึงเชือกขึ้นไปนะ อ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอเคโอเค เนินชันมาก ตอนนี้ก็ต้องต่อเชือกเพราะเชือก เบรกได้อยู่เบรกได้ โอเค ก็ ตอนนี้ก็เหลือแค่2คันแล้วนะครับ จาก4คัน ฮีทไป1กันชนหน้าหลุดไป1นี่ก็คือเหลือผมกับลุงเอกนะครับ เอกชัยเชียงกง ก็เขามีไมตี้สีแดงเอาเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู รถผมก็ไทเกอร์เหมือนเดิม รอบนี้ก็มีเฟืองแตก เราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย เฟืองหลังแตกอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวขึ้นรูปไปดู ตอนนี้ก็
เครื่องอบเขาเอาอีกป่ะครับ
กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
ของ
บอกพ่อให้เปิดไมค์ด้วย
พ่อเปิดวอ เปิดวอ รอแป๊บนึง
สั่งให้ด้วย
เบา ขอให้เปิดวอเฉย
นี่ก็มีวอ ได้ยินได้ยิน เดินหน้านะ
ถามมาใส่แอร์ล็อกไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องใส่แอร์ไหมต้องใส่แอร์ไหม ต้องไหมต้องไหม โอเคโอเค อันนี้ก็ใช้วอลแล้วก็ต่อหูฟังนะครับ โหหน้ามันสวัสดีนะ
ได้
ไอ้คันนั้นโชคหลุดใช่ไหมคันแดงโชคหลุดไปหนึ่ง
เจ็บคอเลยเฮีย
เป็นไร
ตะโกนเนี่ย
โดนก้านอ๋อ
กระจกอยู่ไหนกระจกในรถปะ
นี่อยู่นี่ หักไปแล้วกระจกเอ้ยลืมบอกกระจกหักเรียบร้อย เจอหลุมกับดัก
ขนาดพับแล้วนะ
โอเค โอเคโอเค ตอนนี้เราขึ้นแล้วนะ โคตรชัน
เดินไปหาผู้ชายเดินไปหาผู้ชาย
เฮ้ย โอเคโอเค ไม่เป็นไรมากใช่ไหม โอเคโอเค ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว นี่นะโอ้โห ตอนนี้ก็ใกล้ถึงยอดเนินแล้วผม
เก็บ วินก่อนเก็บวินก่อน โอเคเก็บไปเดินล้อ เอ็กขึ้นไปไงขึ้นไปหน่อยดิ พอ
นี่ก็ถึงยอดเนินเรียบร้อยนะ เป็นไปได้ด้วยดีก็เลยลูกเอกเดี๋ยวก็ต้องช่วยดึงเชือกขึ้นมาเพราะว่าเชือกเขาสั้น ชูวินนะพี่ชูวิน นี่เราก็มีเบรกก็ปลอดภัย ตอนนี้เรียบร้อยฮะก็ผ่านไปหนึ่งเนินก็เนินสจวันนี้อาจจะไม่ได้ค่อยถ่ายคลิปเพราะว่าวุ่นวายทั้งวันเลย ประมาณนี้